อ่า พี่จีทำอะไรคะ
ไปรับ
ทำอะไรคะ
นี่กระป๋องใหญ่เลย
เอ๊ะสวยจังเลยค่ะ
ในนั่น
อืม นู่นดูกระจกนู่นนะคะกระจกหนูกระจกวิเศษหนู
ไม่ใช่เป็นนี่นี่นี่เป็นนี่
นี่ใดผมค่ะ เอาพี่อ้อแตะให้นะคะ โอเคไหมคะ โอเคนะ
เดือนนี้
ใส่แก้มใช่ไหมคะน่ารักจังเลยค่ะอายิ้มหวานหน่อยลูก
ไม่เอาวันนี้หนดที่เว
อะไรนะคะ
ไม่เอา
ไม่เอาอันไหนอะคะ
ไม่เอานี่
กดกระจกให้พี่อ้อดูก่อน กดที่โต๊ะเครื่องแป้งมันเปิดยังไงคะ ไหนกดให้พี่อ้อดูหน่อยสิเอา
ไม่เอาเอาไว้เป็นที่นี่เป็น
อ๋อเปิดข้างหลังก่อนอ๋อเก่งจังเลย
นี่เป็นที่
อานุ เอาไดออกมาก่อนโอเค โอ้
เพใบ โอเค
มีเพลงด้วย
เดี๋ยวมาลองดู กินได้กี่วัน เยอะอยู่นะ
สวยจังเลยค่ะ
เท่ากับนมไม่เด็ก น้ำ8 ออนซ์ วัน6 ช้อน
อาจารย์ อืม
เอา
สวยค่ะ
ไป
เสร็จแล้วเหรอคะ แล้วทาใหม่ค่ะ ทาลิปใหม่ด้วย ทาลิปใหม่ด้วยนะคะ มีตะ
อีจีอีจีอี
วิจีอ๋อมีวิจีอ่ะวิจีส่องกระจกดูซิ
จี อีจีอีจี
อ่ะสวยไหมคะ สวยไหม
ราชา
อ่ะใส่สร้อยข้อมือ
อีชายอีสาย
เขาเรียกอะไรอะคะ
อีสายชอน
อืมใส่สร้อยคอ
เอส อีอา
ใส่สร้อยคอด้วยนะคะ
เออา อีชา
สร้อยข้อมือ
อีชาค่ะ
ใช่ค่ะใส่ค่ะวิจิใส่เลยค่ะ
อีชา
ซ้ายขวาค่ะใส่เลยค่ะวิจิใส่เลยเก่งจังเลยลูก
อีชาค่ะ
สวยไหมคะสวยค่ะสวย
อีชาอีชา
อืม
อีชา
ใส่สร้อยคอด้วย อ่ะพี่อ้อยช่วยนะอ่ะ อึ๊บ ไหนดูดิสวยไหมส่องกระจกค่ะส่องกระจกค่ะ อ่ะดึงดีๆค่ะ ดึงค่ะ ยิ้มหวานด้วยค่ะ <laughs> สวยมากค่ะ
ชัว
พี่จีสวย
ชัว
สวยไหมคะ
ปะ
แฟชั่นด้วย
กิ้ว
สวยค่ะ